สวัสดีครับพบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV มาอัปเดตกันแบบไวๆนะครับกับมุมมองล่าสุดหลังเหตุการณ์ฝุ่นตลบกับ SVB นะครับ4 บลจ. Franklin Allianz นะครับ Schroders แล้วก็เจ้าตัวมาเองฮะ Credit Suisse นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการเงินครั้งต่อไปนะครับหรือว่าไม่ต้องใส่ใจและเดินหน้าลุยต่อได้ครับ เป็นที่แน่นอนนะครับว่าหนึ่งเรื่องที่นักลงทุนให้ความสำคัญ และก็ให้ความกังวลเป็นพิเศษในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของ SVB นะครับ Silicon Valley Bank แล้วก็ Credit Suisse นะครับกับ CS นะที่ดูทรงแล้วอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมการเงินเหมือนกัน และก็ดันมามีปัญหาในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะครับดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการเงินรอบใหม่หรือเปล่านะครับจริงๆข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยก็อยู่ในข่าวเรียบร้อยแล้วสามารถติดตามอ่านกันได้พอสมควรนะฮะสิ่งที่ Phongthorn TV จะทำได้คือไปเอา Paper Research Commentary ของบลจ.มืออาชีพทั้งหลายแหละเนี่ยมาวิเคราะห์สรุปให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขามีแนวโน้มคิดยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีการแนะนำเรายังไงบ้างนะครับจริงๆวันนี้มี4เจ้าแต่มีมากกว่านั้นนะครับใน description ผมเอาไปใส่ไว้ประมาณ 7-8 ลิงก์นะครับถ้าอ่านดูก็จะได้มุมมองที่ค่อนข้างรอบด้านนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาสามารถฟังผมสรุปไปสั้นๆพร้อมกันได้เลยนะครับเจ้าแรกกับ Schroders นะครับก็บอกว่า SVB เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวทั้งตลาดการลงทุนนะครับหรือว่าภาวะระบบเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็ SVB นี่ก็เป็นแบงก์ขนาดเล็กนะครับมาตรการควบคุมนะครับเรื่องของสำรองสภาพคล่องเนี่ยจึงมีความหละหลวมมีความต่ำกว่าแบงก์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็พอดีว่าทางการเนี่ยก็มาช่วยไว้ได้ทันนะครับแต่ก็เกิดคำถามกับนักลงทุนอยู่ดีว่าระบบการเงินเนี่ยยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับ Schroders ชวนถามคำถามแบบง่ายๆว่าทำไมไม่เห็นก่อนหน้านี้นะครับผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่แบบว่าอยู่ในใจหลายคนเหมือนกันนะว่าเฮ้ยแบงค์เนี่ยมันอยู่ในภายใต้การกำกับดูแลเนาะแล้วก็มีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยทำไมไม่เห็นก่อนหน้านี้ว่าจะมี bank run ว่าจะมีการสำรองไม่พอแล้วจะถูกปิดนะครับมีการผ่อนคลายเกณฑ์บางส่วนนะครับเกี่ยวกับแบงค์ขนาดเล็กนะให้มีความแบบว่าคล่องตัวมากขึ้นนะครับและบังเอิญว่า SVB เนี่ยมันเป็นแบงค์ที่เติบโตมารวดเร็วมากในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะในช่วงที่แบบว่าสตาร์ทอัพกำลังบูมเนาะที่แบบว่า QE Unlimit นะครับเงินล้นระบบเนี่ยทำให้สตาร์ทอัพเหล่านี้ระดมทุนได้ก็มาฝากนะครับมาเป็นลูกค้านะครับแล้วก็ทาง SVB เนี่ยก็มีบริการที่ค่อนข้างถึงใจนะครอบคลุมระบบสตาร์ทอัพค่อนข้างดีนะครับก็เลยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับประกอบกับการบริหารจัดการสภาพคล่องที่ไม่ดีพอนะไปลงทุนแบบตั๋วระยะยาวในขณะที่การถอนเงินระยะสั้นมันเกิดขึ้นค่อนข้างมากเนี่ยก็เกิดการไม่ match กันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดต้องขายสินทรัพย์ขาดทุนนะครับพอเกณฑ์ในการควบคุมแบงก์ขนาดเล็กมีความหละหลวมมากกว่านะครับประกอบกับ SVB เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแบบพุ่ง exponential นะครับเลยเป็นเหตุให้มันหลุดลอดสายตาและไม่เห็นปัญหานี้ก่อนนะครับ จบแล้วหรือยังนะฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสบายใจนะครับในมุมมองของ Schroders กับสถานการณ์สภาพคล่องของแบงก์ใหญ่นะครับแบงก์เล็กถูก save ไปแล้วนะฮะมีการค้ำประกันอะไรก็เรียบร้อยแล้วสามารถเข้าถึงเงินฝากได้ครับแบบทั้งทุกบาททุกสตางค์นะต้องบอกทุกดอลลาร์ทุกเซนใช่ไหมฮะก็สบายใจกันไปนะฮะสภาพคล่องของแบงก์ใหญ่ก็โอเคนะครับแต่ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องมือในมือนะฮะของผู้ฝ่ายกำกับเนี่ยพร้อมใช้นะครับรอดูการปรับตัวของแบงก์เล็กนะครับที่จะมีเกณฑ์มีความเข้มงวดออกมาควบคุมมากขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์กลายเป็นว่าใครจะช้อนแบงก์เล็กนะครับใครจะช้อนแบงก์ใหญ่เนี่ยต้องเลือกกันดีๆนะอันนึงก็คือแบบมีความกังวลอยู่อีกอันนึงก็ยังจะมีเกณฑ์ออกมาควบคุมแน่นอนนะครับแบงก์ยุโรปเกี่ยวไหมนะฮะก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะครับก็คือว่าคนละเรื่องกันแต่ไม่เกี่ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวมีใน detail แต่เจ้าอื่นๆนะฮะเอเชียก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเอเชียเนี่ยทาง Schroders บอกว่าเตรียมตัวมาดีมากนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยเป็น traditional ก็คือว่าธุรกิจเงินกู้เนี่ยใหญ่กว่าส่วนของลงทุนมากๆนะครับก็คือยังเป็นแบบค่อนข้างแบบว่า conservative อยู่นะฮะการกระจายตัวของการเอาเงินไปลงทุนเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีสตาร์ทอัพอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเอเชียเราได้เปรียบพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตลาดไทยไม่ต้องไปตกใจมากนะครับแนวโน้มผู้ฝากเช่นสตาร์ทอัพนะครับจะเลือกฝากกับรายใหญ่มากขึ้นที่มั่นคงนะครับแม้ช่วงสั้นเนี่ยจะมีการย้ายเงินไปอยู่บนฟินเทคแพลตฟอร์มบ้างนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยทาง Schroders มองว่าผู้ฝากเงินนะครับรวมถึงสตาร์ทอัพเนี่ยจะมาใช้บริการรายใหญ่มากขึ้นแน่นอนนะครับยังมองว่าเฟดเดินหน้าควบคุมเงินเฟ้อเป็นหลักต่อไปนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยต้องมาช่วยเหลือภาวะเศรษฐกิจในช่วงสั้นหลังจากที่โดนผลกระทบของเงินเฟ้อนะครับแต่ยังคงเชื่อว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อเพื่อเอาเงินเฟ้อให้อยู่มากกว่าการตามใจตลาดในระยะสั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Schroders ได้ฝากเอาไว้ในมุมมองแบบวันที่ 16 มีนาที่ผ่านมานะครับไปดูเจ้าที่ 2 ครับ Franklin Templeton นะครับเป็น Quick Thought นะ European Banking Sector นะครับจะแบบหลังจาก Silicon Valley Bank เนี่ยกระทบไปถูกปิดไปเนี่ยจะกระทบไปถึงภูมิภาคอื่นๆ หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะ CS นะที่มีข่าวในช่วงที่ผ่านมานะครับเขาก็ไปรวมนักวิเคราะห์นะนักกลยุทธ์นะครับ Fund Manager ต่างๆเนี่ยมาคุยกันนะมาเป็น panel นะคงผ่าน Zoom video meeting นั่นแหละนะฮะCredit Suisse นะครับมีปัญหามาพักหนึ่งแล้วนะไม่ใช่แบบเพิ่งจะมีมาเร็วๆนี้พร้อมๆกับ SVB นะคือหุ้นเขาลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเหตุเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแผนธุรกิจในช่วงตุลาปี 65 นะครับก็หลังจากนั้นหุ้นก็ลงเรื่อยมานะครับแล้วมากระถูกกระตุ้นด้วยเหตุของ SVB นะครับทำให้มีคำถามมากขึ้นว่าสภาพคล่องโอเคไหมมีบาง item ในงบการเงินที่ดูทรงแล้วแปลกๆนะครับมารุมมาตุ้มกันตรงนี้แล้วทำให้หุ้นเนี่ยมีความผันผวนพอสมควรนะครับนักลงทุนเนี่ยตื่นตระหนกกันไปเองพอสมควรนะฮะอันนี้คือมุมมองของ Templeton นะครับการเข้ามาแทรกแซงนะครับน่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็นักลงทุนก็ชอบให้เป็นแบบนี้นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นถ้าแก้ด้วยตัวเองได้เนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่นักลงทุนเราเป็นสายโหดนะสายบู๊นะครับอยากให้แก้ปัญหาเร็วๆโดยเฉพาะเข้ามาช่วยเหลือแบบกรณีพิเศษอย่างเงี้ยในมุมมองของ Franklin ก็คือว่าประเด็นของ CS เนี่ยเหมือนกับ SVB ก็คือว่าเป็นประเด็นเฉพาะตัวนะครับแล้วก็ไม่ลุกลามไปที่กลุ่มอื่นๆหรือว่าแบงก์อื่นๆนะครับแบงก์ยุโรปมีมาตรฐานการควบคุมที่เข้มงวดกว่ามากนะครับ LCR ประมาณ 163% นะครับก็คือว่าแบงก์เนี่ยมีสินทรัพย์คุณภาพดีที่มีปริมาณครอบคลุมเงินฝากที่จะถูกถอนในช่วง 30 วันข้างหน้าเนี่ยถึงประมาณ 163% นะครับประมาณ 1.6 เท่าตัวเนาะคุณภาพสินทรัพย์ยังดูไม่เป็นปัญหานะครับแม้แต่ของ CS เนี่ยก็ค่อนข้างตรงข้ามกับ US พอสมควรนะครับสถานการณ์ของธนาคารพาณิชย์ในกลุ่มที่เป็นยูโรโซนเนี่ยก็ถือว่าดีกว่ามากๆนะครับและแฟรงคินใช้คำว่าตรงข้ามกับสหรัฐมากพอสมควรนะครับก็คือว่าฉันดีอยู่นั่นแหละนะฮะแต่ US เนี่ยน่าเป็นห่วงหน่อยหนึ่งนะครับจะมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากขึ้นออกมานะครับสำหรับกลุ่มแบงก์เล็กนะครับอันนี้คือตรงกับ Schroders นะใน US นะครับการกระจายสินทรัพย์เนี่ยจะถูกใช้ประเมินในการใช้บริการของแบงก์มากขึ้นนะเวลาเราจะไปฝากเงินธนาคารนะเราก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยพอร์ต loan ของธนาคารเนี่ยเขากระจายในลงทุนในอะไรบ้างนะครับมีการเฮ้ยลงทุนระยะยาวมากเกินไปไหมนะหรือว่าถือตัวระยะสั้นได้ดอกน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนนะแต่ผู้ฝากเงินเองนะฮะก็จะต้องมองด้วยว่าเฮ้ยการกระจายสินทรัพย์เนี่ยมันเหมาะสมไหมจะต้องไม่มี mismatch เหมือน SVB แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่จะถูกเอาเข้ามาพิจารณามากขึ้นนะครับยังไม่เห็นแววจะลดดอกนะครับขึ้นตามแผนมากกว่าตามรอย ECB นะครับที่ 0.50% นะครับอันนี้คือมุมมองของ Franklin ว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับไม่มีชะลอแล้วก็ไม่มีลดนะครับแล้วสถานการณ์ของกลุ่มแบงก์จะเป็นไงนะครับทาง Franklin มองว่าแบงก์ใหญ่จะได้ประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าเป็น too big to fail นะครับเงินจะไหลเข้าออกจากแบงก์ขนาดเล็กนะครับไปฝากกับแบงก์ใหญ่มากขึ้นเพราะว่ามีพอร์ตใหญ่กว่าความมั่นคงมากกว่าแล้วก็สภาพคล่องเนี่ยก็สูงมากกว่านะครับเชื่อใจ Credit Suisse ได้แค่ไหนนะครับคิดว่าได้นะครับเพราะมีเงินสนับสนุนจะออกมาจริงๆก็มี statement ออกมา back up นะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกยังโอเคอยู่นะครับคำถามก็คือว่าเชื่อใจได้แค่ไหนนะฮะคิดว่าเชื่อได้นะครับเพราะว่ามีเงินสนับสนุนออกมามากพอสมควรนะครับและสามารถช่วยลดความกังวลของผู้ฝากได้อีกมากนะครับคือรอเตรียมไว้นั่นแหละและทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆเมื่อมีความกังวลมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็คือป้องกัน bank run นั่นแหละว่าสามารถเข้าถึงเงินฝากได้ไม่ต้องห่วงนะครับแนวโน้มตลาดในช่วงที่เหลือของปีนะครับทางแฟรงคินมีแนวโน้มว่าจะผันผวนได้อีกมากนะครับดูแค่2เดือนแรกก็รู้แล้วนะครับว่า1เดือนขึ้นนะครับ2เดือนลงนะฮะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับตลาดสหรัฐเนี่ยลงมาผลตอบแทนเนี่ยเหลือศูนย์แล้วนะหลังจากที่เดือนแรกนะครับขึ้นไปประมาณ 8-9% นะครับก็หายกลับไปในพริบตานะครับก็ทำให้มุมมองในช่วงที่เหลือของปี 2023 นะครับมีแนวโน้มว่าจะผันผวนมากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของ Franklin Templeton ก็เตือนไว้เบาๆแต่ไม่ต้องห่วงมากกับมุมมองของแบงก์ในยุโรปนะครับมีมาตรการที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับในขณะที่ US อาจจะมีเรื่องของไหลจากแบงก์เล็กไปเข้าแบงก์ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์ควบคุมที่ออกมาเข้มข้นมากขึ้นเข้มงวดมากขึ้นสำหรับแบงก์ขนาดเล็กนะครับ เจ้าที่3นะครับเจ้าตัวมาเองนะฮะ Credit Suisse หรือ CS ของเรานั่นเองนะครับก็บอกว่าแหมจะ pivot จะ pause หรือว่าจะเดินหน้าต่อนะครับสำหรับการตัดสินใจเรื่องของดอกเบี้ยนะครับก็สรุปเบื้องต้นบอกว่าในการขึ้นดอกเบี้ย 1.5% ใน 12 เดือนเนี่ยมันก็ต้องมีผลบ้างแหละนะฮะโดยเฉพาะ SVB เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาการที่ค่อยๆส่อออกมาเรื่อยๆนะครับหลังจากภาวะเงินเฟ้อที่ร้อนแรงนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับมองเป็นเรื่องของเฉพาะตัวนะครับไม่ขยายวงนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าที่ 3 ที่ยัง confirm อยู่หลังฝุ่นตลบนะครับเงินเฟ้อไม่ยอมลงนะครับทำให้สถานการณ์ดูซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนะเปราะบางมากๆนะครับเหมือนเดินบนแบบเปลือกไข่เนาะเขาบอกว่าเปรียบเหมือนเดินบนเปลือกไข่นะครับสามารถแตกสามารถล้มได้ตลอดเวลานะครับ 0.5% เนี่ยลืมไปได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างตรงข้ามกับ 2 เจ้าแรกนะครับบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยที่เก็งกันว่าจะขึ้นไป 0.50 ในการประชุมรอบหน้าเนี่ยคือไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับและขึ้นเท่าไหร่เรามาติดตามกันนะฮะ CS มองว่าไม่ขึ้นรอบ 22 มีนานะแต่จะขึ้นอีก 2 ทีนะครับคือ 0.25 ใน 2 การประชุมครั้งต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองเนี่ยค่อนข้างแบบ bullish นะคือแบบเอ้ยเจอสถานการณ์ของ SVB เจอสถานการณ์ของ Credit Suisse เข้าไปเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเฟดนะครับว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้นะฮะคือฟันธงนะครับส่วนเมื่อกี้เป็นเรื่องของการขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยบ้างนะครับเดิมว่ามองกันที่ประมาณเดือน 11 ปี 23 นะฮะแต่ว่าตอนนี้พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับมีความกังวลก็เลยขอเลื่อนออกไปนะมุมมองตลาดบอกว่าการลดดอกเบี้ยอาจจะเป็นไปได้ประมาณแถวแถวเดือน 6 ปี 24 นะครับคือปีหน้ากลางปีรุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครมีความหวังเกี่ยวกับหุ้น growth การเติบโตแบบเร็วๆนะครับการฟื้นตัวการผ่อนคลายกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะต้องรอไปอีกสักประมาณ 5-6 เดือนนะครับจากเดิมที่คาดไว้ปลายปีนะฮะปัญหาสภาพคล่องทำให้แบงค์นะครับกระจายแรง tightening ของเฟดได้มากขึ้น อันนี้เป็น implication อันนี้เป็นมุมมองหนึ่งนะครับของทางCS ที่มองได้แบบว่าค่อนข้างแบบซับซ้อนดีนะฮะเขาบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยคือพยายามตั้งใจจะควบคุมเงินเฟ้อนะอันนี้เราทราบกันดีนะฮะแต่ปัญหาสภาพคล่องของ SVB แล้วก็ CS ที่ออกมาเนี่ยทำให้แต่ละแบงค์นะครับเป็นตัวช่วยนะตัวเร่งให้เศรษฐกิจเนี่ยเงินเฟ้อค่อยๆชะลอลงอย่างรวดเร็วนะครับเขาก็จะยกดอกเบี้ยขึ้นนะทั้งเงินฟูนะทั้งเงินกู้และเงินฝากนะครับทำให้เศรษฐกิจทำให้การไหลหมุนเวียนของเงินเนี่ยมันฝืดลงไปอีกหน่อยนะฮะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยชะลอลงเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้เป้าหมายของเฟดเนี่ยสามารถไปถึงได้อย่างเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในการวิเคราะห์นะครับที่ผมว่าน่าจะมีส่วนที่มีนัยยะพอสมควรนะครับการไม่มีสัญญาณบอกเหตุล่วงหน้านะครับน่ากลัวกว่าเพราะว่ามันพังได้ตลอดนะฮะคือการที่แบบเอ้ยทำไมไม่รู้ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับว่าเอ้ยคนที่อยู่เป็นผู้กำกับดูแลเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะขึ้นอีกแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเนี่ยต่อให้คุณมี liquidity มีสภาพคล่องเยอะแค่ไหนนะครับเป็นการการันตีได้เลยว่าถ้าจะเจอ bank run เข้าไปเนี่ยยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดให้มากขึ้นว่ามาตรการควบคุมเนี่ยจะต้องเข้มงวดกว่านี้ไหมหรือว่ามีการแบบ warning sign ที่แบบชัดเจนกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้แบบน่ากลัวนะถ้าไม่รู้ล่วงหน้าแล้วมันเกิดเนี่ยยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับแบงก์เอเชียสุขภาพดีกว่ามากนะครับแล้วก็หุ้นไม่ได้ลงอะไรเยอะแยะนะครับดูกราฟทางด้านขวาบนนะครับก็จะพบว่าตัวหุ้นแบงก์เอเชียเนี่ยก็ปรับตัวลงน้อยนะครับกว่ายุโรปแล้วก็สหรัฐพอสมควรนะครับ US ก็ดูหวั่นไหวเนาะยุโรปดูแข็งแรงนะครับแล้วเอเชียเป็นไงนะครับไต้หวันเกาหลีใต้มีความอ่อนไหวนะครับแต่ถ้าจะเลือกแบบว่าไม่สนใจโลกเลยนะปัจจัยอาจจะแบบว่าเป็นเอกเทศก็ต้องไปเลือก Southeast Asia รวมถึงไทยเป็นต้นนะครับ จีนกำลังฟื้นจากการเติบโตที่ต่ำกว่าระดับมาตรฐานนะครับกว่า 3 ปีในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนาะพอปรับมาตรการเนี่ยก็ทำให้เกิดการเปิดประเทศฟื้นตัวได้มากขึ้นนะครับในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะเข้าใกล้สู่ภาวะ recession นะครับจีนก็น่าจะเป็นอีกความหวังหนึ่งของนักลงทุนในช่วงนี้นะครับอย่างที่ CS ได้บอกไว้นะครับบอกว่าตัวเองไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้ของเฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นจะไปขึ้นอีกที 0.25 อีก 2 ครั้งนะครับในการประชุมเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 นะครับก็จะเป็นตัวที่มีมุมมองแตกต่างกับชาวบ้านอย่างหน่อยนะครับแล้วก็ดูทรงละเอเชียน่าจะเป็นเป้าหมายในการเข้าลงทุนได้สำหรับคนที่ยังมีความกังวลในสหรัฐแล้วก็ยุโรปอยู่นะครับอันนี้เจ้าที่ 3 ผ่านไปเจ้าที่ 4 ไปแบบไวๆนะครับกับ Allianz นะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นไปสู่ภาวะวิกฤตหรือไม่นะฮะอันนี้คือคำถามต้น paper นะครับผลจากการขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงในปีก่อนนะครับต้นทุนสูงค่าแรงอาจจะสูงได้ถึง 70% ของสินค้าใน US นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แน่นอนแหละค่อยๆกัดกินผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนค่อนข้างแน่นอนนะครับต้นทุนสูงเหมือนน้ำที่วิ่งหารอยรั่วนะครับก็เปรียบเทียบจากเป็นกวีนิดนึงนะฮะบอกว่าเฮ้ยมันมีสถานการณ์ที่แบบว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาพอต้นทุนมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะวิ่งไปหาจุดที่อ่อนแอที่สุดนะครับแล้วก็แตกโพละตรงนั้นนะครับและในกรณีนี้ก็คือ SVB นะครับตั้งแต่ global financial crisis ที่ผ่านมานะครับมาตรการธนาคารเข้มงวดมาตลอดอันนี้ไม่ห่วงเท่าไหร่ตรงกัน4เจ้านะสภาพคล่องของแบงค์นะครับขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าไม่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าห่วงนะครับโดยเฉพาะในยูโรโซนนะครับเลือกซื้อ financial รายตัวได้นะครับหรือถ้าท่านไม่อยากลงรายตัวนะครับสามารถไปใช้กลยุทธ์ที่เป็น min vol ได้นะครับก็คือเป็นแบบเน้นกลยุทธ์ที่แบบว่าความผันผวนต่ำนะครับเพื่อลงทุนในช่วงนี้ไปก่อนนะครับในช่วงที่ภาวะยังค่อนข้างแบบผันผวนอยู่แบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ Allianz แนะนำนะฮะธนาคารอยู่ได้ด้วยความเชื่อถือของผู้ฝากนะครับแต่เชื่อว่าหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยพร้อมเข้าสนับสนุนในที่นี้นะฮะ Risk off กับ liquidity off นะครับไม่เอื้อกับสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นสักเท่าไหร่นะครับ risk off ก็คือว่านักลงทุนมีความกังวลนะยังเสียวๆกับความเสี่ยงอยู่นะครับกับ liquidity off ก็คือว่าสภาพคล่องในตลาดไม่ค่อยมีนะเนื่องจากมาตรการของเข้มงวดเรื่องของการเงินเนี่ยทำให้ต้นทุนการเงินสูงขึ้นนะครับก็ไหลไปตราสารหนี้ก็ไหลไปสินทรัพย์อื่นที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าแต่ผลตอบแทนใกล้เคียงกันนะครับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นก็เลยไม่ค่อยเอื้อสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่แปลกนะครับที่บลจ.ต่างๆจะแนะนำให้ไปลงทุนตราสารหนี้กันซะเยอะนะครับจะเป็นแบบอายุสั้นอายุกลางอายุยาวและเครดิตระดับไหนก็ว่ากันไปนะครับแต่ดูทรงแล้วไม่ค่อยจะชอบหุ้นกันสักเท่าไหร่โดยเฉพาะหุ้น US นะครับเฟดเอาไงต่อนะฮะเงินเฟ้อหรือแบงก์เสี่ยงล้มดีนะฮะต้องเลือกเอาสักทางหนึ่งนะครับถ้าขึ้นดอกเบี้ยต่อก็มีแนวโน้มว่าจะปราบเงินเฟ้อได้จริงนะครับเพราะว่าก็มีการชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่ต้องเสียไปก็คือว่าต้นทุนของผู้ประกอบธุรกิจจะสูงมากขึ้นด้วยดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับอาจจะมีความเสี่ยงที่สภาพคล่องหายแบงก์ล้มแบงก์ run กันอีกนะฮะหรือว่าถ้าจะเอาใจตลาดในระยะสั้นก็คือว่าเฮ้ยชะลอขึ้นช้าหน่อยหรือไม่ขึ้นเลยเนี่ยก็ช่วยแบบกลุ่มที่แบบสภาพคล่องได้นะฮะแต่ว่าอาจจะปราบเงินเฟ้อไม่ลงนะครับ ECB นำและทำให้เห็นแล้วนะครับขึ้นดอกเบี้ย 0.5% นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฟดอาจจะต้องทำต่อก็คือว่าให้ดูตัวอย่างซิว่าขึ้นไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วสัปดาห์หน้าตัดสินใจอีกทีก็ไม่เสียหายนะครับ Allianz ชอบนะครับ Emerging Market นะครับ China Reopen นะครับแล้วก็ลดหุ้น US เข้าตราสารหนี้แทนนะครับอันนี้ก็มุมมองค่อนข้างสอดคล้องแล้วก็คงเดิมนะครับ Confirm ว่าแบงก์ยุโรปนะครับไม่มีวิกฤตนะครับสภาพคล่องไม่มีปัญหานะครับผ่านเกณฑ์สบายสบายนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลตอบแทนนะครับจากตราสารหนี้นะครับหรือว่าถ้าแบบว่าถ้ายากหน่อยก็ไป CDS ของกลุ่มแบงก์นะครับที่ดูช่วงที่ผ่านมา มีความกังวลจะล้มละลายจะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยตัว CDS ก็ปรับตัวพุ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าทางAllianz มองว่าเหตุการณ์นี้ก็น่าจะเป็นการชั่วคราวนะก็สามารถเข้าไปสร้างผลตอบแทนช่วงสั้นได้นะครับสำหรับสายซิ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นสรุปโดยรวมนะครับสำหรับ 4 บลจชั้นนำนะครับมุมมองโดยรวมโดยสรุปก็คือว่าถ้าให้กลับไปตอบคำถามเบื้องต้นว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตการเงินครั้งใหญ่หรือเปล่านะครับข้อมูลที่ดูอยู่ในปัจจุบันก็ถือว่ายังไม่ใกล้จุดนั้นนะครับยังสามารถที่จะลงทุนได้อย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะปรับลดความเสี่ยงบ้างนะครับหรือว่ากระจายไปลงทุนในตราสารหนี้เพื่อให้เกิดการลงทุนที่แบบได้ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยที่เป็นลักษณะของสม่ำเสมอบ้างเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ยังไม่ได้จุดที่จะกังวลมากถึงขนาดว่าจะต้องขายหุ้นทั้งหมดนะครับแล้วไปซื้อทองไปซื้อบิตคอยน์ขนาดนั้นนะครับการลงทุนที่เป็นปกติจัดพอร์ตก็ยังเดินหน้าต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าคิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากจะได้ข้อมูลส่วนไหนนะครับในคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้กดไลค์ Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เดินทางลงทุนไปด้วยกันกับช่อง Phongthorn TV ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ